สวัสดีจ้ามื้อนี้นะคะ มาพบกับเซลแคทสนุกค่าเช่นเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้นะคะ มาพิเศษพิเศษเลยนะคะเป็นเจ้า Isuzu นะคะ All New นะคะโฉมปี ยี่สิบเอ็ด นะคะพ่อแม่พี่น้อง ไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะเจ้าตัวนี้นะคะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะโฉมปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ไมล์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่ากิโลนะคะพ่อแม่พี่น้อง ราคาตั้งขายเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เป็นแคปเตียนะคะ พี่ๆจัดทรงลงหล่อมาให้พ่อแม่พี่น้องเรียบร้อยนะคะ พี่ๆไม่ต้องเฮ็ดอย่างเพิ่มเติมนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างนะคะ ก่อนสิรับชมคลิปนะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ในเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เอาคำมานิดๆหน่อยๆนะคะอ่ะเจ้าตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแคทพาไปชมรายละเอียดเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง ด้านหน้าสภาพสวยๆนะคะ เจ้า All New โฉมปี ยี่สิบเอ็ดพ่อแม่พี่น้อง สภาพสวยสภาพหล่อๆนะคะ สีขาวนี่เลยค่ะ ไฟเจ้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าเป็นฮาโลเจนนะคะ ไฟบ่แตกบ่หักนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะโครงสร้างทุกอย่างนะคะ ลูกค้าเดิมๆนะคะ สเปคโรงงานนะคะ กระจังหน้าสวยๆแบบนี้ค่ะ บ่แตกบ่หักนะคะ ลูกค้าไฟบ่เหลืองบ่ค้ำบ่มองนะคะ ลูกค้าสภาพสวยเลย ที่สำคัญนะคะพ่อแม่พี่น้องเจ้าตัวนี้นะคะ แม็กสภาพสวยๆนะคะ ลูกค้าเนาะเดี๋ยวออกรถนะคะ เดี๋ยวแคทเก็บงานสปาให้ค่ะ ได้เป็น อ่ายางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะพ่อแม่พี่น้องยางปี ยี่สิบเอ็ด แม็กขอบ สิบแปด นะคะ สามารถใช้งานต่อได้ยาวๆเลยนะคะ สภาพเดิมสวยนะคะ ไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มนะคะ สภาพสวยๆนะคะ นี่นะคะ กระจกนะคะ สีขาวนะคะ อันนี้นะคะ มันเปื้อนในนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเซตออกให้นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กระจกนะคะ เดิมนะคะหลักการในส่วนของเหลี่ยมคมสันต่างๆนะคะลูกค้าเออสวยนะคะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวแค่เปิดให้มึงแค่เดียวเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นแคปเตี้ยนะคะพ่อแม่พี่น้องแคปเปิดได้นะคะ ภายในสวยๆโทนสีดำนะคะลูกค้าเพราะว่าจะเป็นในส่วนของแผงประตูนะคะบ่มีหลิวรอยในการใช้งานนะคะออปชั่นบ่มีอย่างหลายเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะมึงนะคะโครงสร้างทุกอย่างเดิมๆนะคะหนาเลื่อนไม้สวยๆนะคะไม้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้ากิโลค่ะลูกค้าได้ปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์น้อยจัดนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ แล้วก็เป็น Air Bit นะคะ เกียร์แมนนวลค่ะลูกค้าเกียร์สวยๆหัวเกียร์แบบงามๆเลยนะคะ สภาพสวยเดิมนะคะ ลูกค้าเบาะบ่มีช้ำบ่มีขาดนะคะ ลูกค้าเบาะฟูๆตึงๆแน่นๆหนาๆนะคะ พี่ๆอยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากได้รถสวยคุณภาพเกรดเอไว้ใช้งานนะคะฝากติดต่อเขามานะคะ พี่ๆท่านใดนะคะเพราะท่านใดได้รถเมื่อปีใหม่นะคะฝากติดต่อเขามาค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะและรับประกันนะคะ ทุกอย่างนะคะโครงสร้างทุกอย่างนะคะพ่อแม่พี่น้องเดิมๆนะคะ สีขาวสีสวยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ จัดทรงลงล้อมาเรียบร้อยนะคะลูกค้าสวยเดิมนะคะ สีนี่สวยเดิมเลยนะคะ ทุกอย่างเดิมๆนะคะ นี่ไฟถ่ายนะคะ ลูกค้าบ่แตกบ่หักนะคะ สภาพสวยจัดนะคะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวแคทเปิดให้มึงเลยเดี๋ยวนะคะ นี่นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะบ่มี liner นะคะลูกค้าหลังกระบะสวยๆนะคะ นี่เลย แทบจะบ่มีริ้วรอยในการใช้งานนะคะพ่อแม่พี่น้องเอาไปติดตั้งเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ในส่วนนี้เนาะโครงสร้างทุกอย่างนะคะลูกค้าเดิมๆสเปคโรงงานนะคะพี่ๆเอารถสวยๆไปเลยนะคะ แบบว่าทรงสอเลยนะคะคันนี้เนาะ นี่ค่ะ สภาพสวยสีนะคะบ่มีเพี้ยนบ่มีกลับนะคะพ่อแม่พี่น้อง แม็กทุกอย่างหรือว่าสีต่างๆนะคะ เดิมๆนี่ให้หนูเปิดเลยนะคะ ที่เดียว นี่จ้ะแผงประตูนะคะลูกค้าสภาพสวยๆเห็นบ่ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะพ่อแม่พี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ มีรายได้อาชีพที่ชัดเจนนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดเครดิตดีประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องแคปเปิดได้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะพี่ๆท่านใดนะคะบ่มีเครดิตนะคะ ก็สามารถออกรถกับเซลแคทได้นะคะพี่ๆเอารถสวยๆแบบนี้ไปขับไปขี่นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็จังสิได้มีรถเมื่อปีใหม่นะคะ สำหรับพี่ๆนะคะ แบบว่า อยากมาเมืองรถจริงนะคะ มาได้เลยค่ะที่ร้านสนุกค้าลมเก่าร้านสิอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีลมเก่านะคะ อยู่จังหวัดกทม ถ้าบ่สะดวกมากนะคะบ่เป็นหยังค่ะพ่อแม่พี่น้อง มีบริการนะคะไฟแนนซ์แลนไปเซ็นเอกสารในพ่อแม่พี่น้องก่อนนะคะ ถ้า พี่ๆสนใจล็อกรถค่ะ เดี๋ยวแคทเปิดพี่โอเปิดเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็น เครื่อง isuzu เนาะก็จะเป็นเครื่อง ดี ดี ไอ Blue Power นะคะพ่อแม่พี่น้องเครื่องสี่สูบเนาะระบบไฟหรือว่าสายไฟต่างๆนะคะบ่มีขาดบ่มีรั่วไหลสามารถใช้งานได้ปกติโครงสร้างเดิมๆค่ะพ่อแม่พี่น้องรถนะคะบ่มีชนหนักพลิกคว่ำนะคะ สามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้ค่ะ สภาพสวยๆจุด แต้มสีหรือว่าเมคอาร์ตนะคะ มีครบๆเดิมๆนะคะของเครื่องแห้งๆค่ะบ่มีขับเยิ่มน้ำมันใดๆทั้งสิ้นนะคะพี่ๆเจ้าตัวนี้นะคะ มีในส่วนของเบรก เอ บี เอส นำเด้อค่ะนะสภาพสวยโครงสร้างพ่อแม่พี่น้องมึงเลยค่ะ หัวน็อตนะคะเนียนๆเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องข้านบ่คดบ่หักบ่งอนะคะพี่ๆถ้าพี่ๆนะคะ ได้รับชมคลิปแล้วนะคะถ้ามึงแล้วว่ามันบ่เดิมบ่แท้นะคะพ่อแม่พี่น้องวงกลมมาค่ะอ่า add ไลน์เขามาได้เลยนะคะ แฟนเพจแสดงเลขเครื่องเลขทางทุกอย่างชัดเจนค่ะพี่ๆหัวน็อตนะคะ มึงเลยค่ะ เนียนๆสวยๆนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆแผ่นกันความร้อนกับสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะตัดสินใจได้แล้วนะคะ สามารถโอนจองออนไลน์เข้ามาได้นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่มีนะคะบ่มีแบบว่า อาติดนั่นนู่นนั่นนี่บ่มีบอกว่าสิบ่ให้คำปรึกษาพ่อแม่พี่น้องนะคะ ให้คำปรึกษาพ่อแม่พี่น้องจนกว่าพ่อแม่พี่น้องนะคะ จะได้รถเมือบ้านนะคะลูกค้าสำหรับพี่ๆเครดิตดีนะคะ ฟาดภายในวันได้เลยค่ะ อนุมัติภายในวันสองชั่วโมงเท่านั้นนะคะนั่งถารับรถเมือบ้านได้เลยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดสนใจฝากติดต่อเขามานะคะลูกค้าเนาะปี ยี่สิบเอ็ด ไม่หมื่นกว่ากิโลเองนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ พี่ๆตัดสินใจได้แล้วนะคะฝ่าวเลยนะคะ อ่ามื้อนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าแคทว่าผิดประการใดผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องสุภุสุคนทาง YouTube และก็พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสำหรับพี่ท่านใดนะคะ สนใจนะคะ อยากได้รถสวยๆไว้ใช้งานติดต่อมาเด้อค่ะที่เบอร์ด้านล่างนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะคะลูกค้าเนาะเป็นกำลังใจให้แคทละค่ะทีมงานสนุกค่านะคะละกาตากล้องนะคะของเฮาเนาะสำหรับมื้อนี้นะคะ แคทก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะจ้าสวัสดีค่ะ